มาเลยครับมาเลยแบกอาวุธไม่เคยนี่เลยเนี่ย
ยืนรอบวงกลมลูกบอลเร็วๆให้เวลาแค่5 นาที1 2 3 4
นายกไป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  ค่อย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  ติดเอามาลง เย้
ซี่ว่ะ เอารออีกรอบหนึ่ง คู่ทั้งหมด3 รอบ คู่ทั้งหมด3 รอบ เอาไปไกลเอาไปไกล ไปตรงนู้นเลย ไปอีก เอา
งั้นเดี๋ยวเขาไปอยู่ตรงนี้
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิด เอาไปได้กี่ ไปไกลๆหน่อยไปไกลๆ
ผู้หญิงนี่ก็แบ่งไข่มุกไงเดี๋ยวใช้ด้วยกันแกะหรือยังแกะแล้วก็หมุน ข้างหลังนั่นไงเองก็ใช้กับเพื่อน
กูสีมันไม่พอ
ขอบตาดำ
ดูสีไว้ค่ะ
อ้าวแกะเลยลูกทาแป้งเพื่อนก่อน ไม่ต้องทาเยอะทาแก้มทาแป้ง
ว่าอย่างไร
ทาไม่ต้องทาเยอะ
เราลอก
เอาแป้งเลยไม่ต้องเยอะใส่นิดเดียวเอาแบมือ
แป้ง
เอาส่งแป้งให้เพื่อนใส่ทาแล้ว
จะว่าได้
คู่ไหนทาแล้วส่งแป้งให้เพื่อนเลยค่ะลูก คู่ใครทาแป้งเสร็จแล้วเขียนหน้าเลย เขียนหน้าเลย ถ้าใครไม่มีรอยหนวดโอเคเย็บปากไว้ เอาแล้วสลับกันเขียนให้เพื่อน เขียนเลย ส่งแป้งให้เพื่อน
แป้งไป
เอาเดี๋ยวไม่ต้องทาเยอะเอา เสร็จแล้วแป้งเขียนหน้าให้เวลาเขียน1 นาที เขียนเลยสลับกันเขียน ให้เวลาสลับกันเขียน เอาให้ ไปก่อน ต้นไม้สีเหลืองเห็นไหมดอกไม้สีเหลือง ไปรอเลย เอาแป้งมาคืนแป้งมาไหม
ดี กลายเป็นอะไร ตามหอมมาก อันนี้คือแก้ม ตอนที่ขอบตาสี ฉันไม่รู้ว่าหน้าฉันเป็นยังไง มันว่ากูอะไรอ่ะ
เอาเร็วๆใส่หนวดก็ได้นะคะใส่หนวดแมวก็ได้ใส่แว่น เอาโอเคพอสลับกันเขียนให้ปิงบ้าง เอาสลับกันเขียนเลยลูก ใส่เป็นนางยงนางยักษ์ก็ได้ อย่าให้ดินสอหักนะเพราะต้องใช้ต่อไป
ไม่ต้องเรา เขียนเลยอ่ะ
มาก
ครูอย่าถ่ายดู
ถ่ายทุกคนไปให้ผู้ปกครองดู ฐานเขาเรียกว่าฐานนี้ว่าฐานแปลงโฉม
ครูไม่ไหน
จากความสวยให้เป็นความอัปรักษ์นะคะ
เร็วเร็วมันต้องตรงนี้
ให้ใครจำเราไม่ได้นะ
แมวเขียนทำไมตรงนั้นน่ะเขียนได้ตรงนี้เขียนได้
ให้เราใครจำเราไม่ได้นะฐานนี้นะลูกนะ ไม่มีแล้วพอแล้วคนนั้นแหละ เอาเลยทาเร็ว เอาเขียนให้เพื่อน
เอ้ยทาตรงนี้ด้วยเฮ้ยตรงนี้ด้วยไม่จับกูได้ไหม
เอาเร็ว
เออเร็วๆตรงนี้คนเดียวพอเอาสีตัวโยดิไอโย
ใส่พอประมาณเอาลูกทาแป้งแล้วก็ส่งไปนะคะ ออกค่ะ เอาทาแป้งก่อนเอาทาแป้งเสร็จแล้วส่งให้ผู้หญิง เอาเสร็จแล้วไปยิ้มไปนั่นไปทาแป้งกับเพื่อน เอาแป้งใครทาเสร็จแล้วส่งให้เพื่อน ทาทั้งคู่เลยสองคนนะสลับกันทา ไม่ต้องใส่เยอะอย่าให้เสื้อผ้าเปื้อนพรุ่งนี้เธอต้องใส่ชุดลูกเสือมาอีกนะ พรุ่งนี้ต้องใส่ชุดลูกเสือให้ดีซ้ำนะคะ เอาได้แปลงโฉมแล้วนะคะ เสร็จแล้วใครทาแป้งเสร็จแล้วเขียนเลย เอาแป้งทาสิคะลูกทาให้หนูแล้วยิ้ม จับคู่กันทาเลย เอาพอไม่ต้องเยอะเอายิ้มทาเลยค่ะลูกแบ่งกัน ให้เวลาแต่งหน้าทาโฉมนะคะ5 นาทีนะ
พอแล้ว
จะดูว่าใครฐานเดียวกันนะลูก เอานี้สอนทาหูด้วย
อาจจะดูแปลกนะ ถ้าดูแปลกเราขอโทษด้วย แต่งไม่เป็นยัง ไม่ทั่วเลย แล้วกูแบบเดินมา
ก็แป้งอะบอก เอาแป้งมาดูก็บอกว่าอย่าทาโดน
เลอะไม่เท่าไหร่อะแต่เลอะเสื้อเนี่ย เนียนปะเนียนปะไม่แต่ว่ามีแบบ เนียนไหม ต่อยังเนียน
ใส่หนวด
หันมา
ใส่แว่นด้วย ใส่หนวดใส่แว่นตา
โอ้ย
ใส่แก้มด้วย
เอาพอแล้
แป้งมาลูกทาแป้งหรือยัง
เอามาดิ
แป้ง
อุ้ยหน้าเขาขาวมากเลยอะ
ไม่ใช่ หน้าแป้งหน้าแต้มหลังให้เขาอะ
ไม่เยอะไอ้เหี้ย
เออ ลูกนะ
โอ้ย
เอาแป้งมาเสร็จแล้วอะ ทำไมไม่ปิดฝาด้วย
เอานี่ปิดเสื้อไว้เอานี่ปิดเสื้อไว้
เอาเร็วๆ
ตับมาลักเลย โอ้โหบิ๊ก
โอ้หน้าหนูแย่มากค่ะ เขาแกล้งหนูจะแกล้งกลับ
แบตกล้องกูจะหมดแล้วอ่ะ ยังไม่โยนจะพูดยังไงวะ อย่าไม่เพื่อน หันมานี่มานี่
อ้าวเร็วอีก1 นาที อีก1 นาที อีซอนยังไม่แต่งหน้าเลยเร็วๆแต่งให้เพื่อนด้วย เอาเสร็จแล้วเอาสีมาคืน เอายิ้ม ยิ้มไปเดินเก็บสีไป เดินเก็บสีใส่ ใครแต่งเสร็จแล้ว ใครแต่งเสร็จ
ที่จะพาลูกน้องไปรอดได้ จะต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณไหวพริบแก้ปัญหาแก้สถานการณ์ได้สื่อสารให้ลูกน้อง ดูได้ พาลูกน้องไปได้ถึงฝั่ง ปรากฏว่าเป็นยังไง ตายทั้งหมู่ตายทั้งกองเลยถ้าเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ ที่พอดำน้ำได้ก็คือ หมู่ ดอกอะไรคะ ดอกดาวเรือง นะคะ อ้าวยื่น มันเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า อ้าวเริ่มค่ะ รอดไหมจะรอดไหม เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วหันหน้ามา เนตรนารีมันคืออะไรข้างหน้าด่านข้างหน้าเขาเจอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น วิ่งอะไร ตอบดังๆ วิ่งหนีอ้าวเอิร์ธถูกไหมหัวหน้า
ไม่ค่ะ
อ้าวให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง ให้ดูนายหมู่นายหมู่ไปยืนตรงนี้ออกมาอ้าวแสดงให้เพื่อนดูอีก
เฮ้ยถ้ามันตอบถูกกันอย่างนี้ไอ้พวกนี้มันก็ตอบถูกเลย
ไหนไม่คนละอัน
อ๋อคนละอัน
คนละอัน อะไรคะ เราก็ตอบไปเรื่อยๆสิ
ความกดดันอยู่ที่คน
ใครตอบได้ก็ตอบนะในหมู่ในภายในหมู่เนี่ยจะได้ช่วยเหลือกันจะได้ช่วยกัน อ้าวหมดเวลา ยังไม่เฉลยนะกลุ่มนี้ คนสุดท้าย อะไรคะ นายหมู่สื่ออะไร อะไรเอ่ย อ้าวงั้นดูใหม่นายหมู่เอาใหม่ช้าๆ
ตอบเลย ยาก
มันจะยากอะไรแค่กีฬาสีก็เพิ่งผ่านไปเพลงเชียร์กีฬาสีก็เพิ่งผ่านไปเชียร์ลีดเดอร์เขาทำอะไร เขาทำท่าไหน เพลงเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเขาทำ
รู้แล้ว
อะไรคะ เฉลย
มันใกล้เคียงกับเสียงกลองไป เอาละนาดเหรอคว้าดูละนาดละนาด นั่งไงละนาด ติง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  ติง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  ติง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 โอเคไหม โอเคจำเสียงดนตรีกุ๊กติงไว้ เดี๋ยวทดสอบสิ ทดสอบ เอาเฉพาะเสียงดนตรี กรุ๊ปเอ 1 2 3ดังๆปรบมือด้วย โอเค ต่อไปกรุ๊ปบีเสียงอะไร ชิงฉับชิงทับชิงฉับชับโอเค 1 2 3ไม่ได้เสียงอะไรเลย ชิงฉับ ต่อไปกรุ๊ปซีอะไรครับ กีตาร์โอ้โหอันนี้แม่งพูด ง่ายดีเนาะ พร้อม 1 2 3 ใครไม่ตกชูมือ โอเค ต่อไปกรุ๊ปสุดท้ายกรุ๊ปดี อะไรเอ่ย พระนาคพระนาคตริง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  ตริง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  ดังๆครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับร้องพร้อมกันนะครับ นะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ร้องพร้อมกัน ร้องพร้อมกันนะครับนะร้องพร้อมกัน โลเทส ใครดนตรีกรุ๊ปไหนใช้ดนตรีอะไรให้ทำเสียงวาดขึ้นไป ใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ ได้นะ อีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งนะครับโรตี แผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ โอเค เริ่ม พร้อมยัง เราร้องพร้อมกันด้วยนะช่วยคุณร้องด้วยนะ พร้อม1 2 3แผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่รอบ โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ ไข่ทำท่า สุดยอดกว่า อะตอมใช่ไหม โอเคถ้างั้นสองคนนี้ เข้าที่ไปครับเหลืออะตอมไว้คนเดียว วันทยาสิครับ เอาหมวก เอาตอมใส่หมวกอันนี้เป็นรางวัลนะตอมคุณครู หยิบรางวัลมาสักผลไม้สักอย่างหนึ่งครับ อันนี้มะพร้าวนะครับ วิธีกินก็เอาเนื้อออกกินเปลือกมะพร้าว เดี๋ยวรอ พร้อม1 2 3โรตี แผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลม ใส่ทั้งนมใส่ทั้งไก่เอ้าโรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไก่เอ้าโรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนม โรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่เด้อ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  โอเคขอบใจมาก